เราให้กำเนิดเขาแต่เขาไม่ใช่ของเรา กรุณาฟัง พ่อแม่ที่พยายาม ที่จะให้ลูกเป็นดั่งใจไม่ยุติธรรม แล้วคุณก็ทุกข์เพราะเขาไม่เป็นอย่างใจคุณได้ เพราะฉะนั้นจงรู้ว่าเรามีลูก อย่างที่ลูกไม่ใช่ของเรา เขาจะเป็นอย่างที่เขาเป็น แล้วถ้าเขาเป็นได้อย่างไม่ทุกข์เราควรจะยกย่องลูกเรา อย่าทำให้ลูกเราขอโทษนะคะ กลับมาตั้งคำถามว่าเขาก็ไม่ได้อยากเกิดมานะพ่อแม่อยากให้เขาเกิดนะงั้นเขาต้องมาตอบสนองความต้องการของพ่อแม่เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากเกิดนะแล้วสถิติเด็กฆ่าตัวตายอายุต่ำลงน่าใจหายมากนะคะ เพราะแรงบีบคั้น ที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นจงรักเขาอย่างที่เขาเป็นแม้เขาไม่น่ารักก็อย่าเกลียดเขาให้โอกาสเขาอย่างเต็มที่ในฐานะที่เราเป็นผู้ให้ชีวิตเราให้ชีวิตกับเขาแต่ชีวิตเป็นของเขาเขาไม่ใช่ของเรา